สวัสดีครับ ผมชื่อนัททีนะครับ จากบริษัทชื่อ ไอ เอส แอล ที ครับ ชื่อบริษัทเราเป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษสี่ตัวนะ ไอ เอส แอล ที นะครับก็ Product ที่มาเล่าให้ฟังในวันนี้ก็คือชื่อ Radical Studio ครับผมนะครับผมก็จะขออนุญาตเล่าให้ฟังนะว่าตัว Product ที่ชื่อ Radical Studio ของเราเนี่ยคืออะไรนะทุกๆท่านคงเคยเห็น คงดูเคยดูหนังมาแน่นอนนะฮะหนังที่เราดูเนี่ยปกติส่วนใหญ่ก็ภาพที่เราเห็นบนจอนี่ก็เป็นของจริงส่วนหนึ่งเป็นคอมพิวเตอร์กราฟิกส่วนหนึ่งนะฮะหรือว่าบางท่านที่ ตอนที่เราดูข่าวกันเนี่ยเราเห็นข่าวพยากรณ์อากาศก็มีคนมายืนแล้วก็พูดให้ฟังข้างหลังก็มีภาพเลื่อนไปเลื่อนมาพวกนั้นคือเรื่องคอมพิวเตอร์กราฟิกทั้งหมดนะครับตัว Product ของเราเนี่ยที่ชื่อ Radical Studio เนี่ยเป็นระบบสตูดิโอเสมือนจริงนะสตูดิโอเสมือนจริงเนี่ยก็คือ เราเอาคนดาราพิธีกรเนี่ยไปยืนอยู่ที่หน้ากล้องนะฮะแล้วก็เล่าเรื่องให้เราฟังแต่ที่ข้างหลังเนี่ยแทนที่แทนที่มันจะเป็นฉากจริงๆนะเช่นเราไปถ่ายภาพที่ปารีสไปอยู่บนอวกาศหรือว่ากำลังรายงานข่าวพยากรณ์อากาศอยู่มีภาพเคลื่อนไหวอยู่ข้างหลังเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นไม่มีของจริงอยู่นะเป็นฉากสีเขียวๆเรียกว่าสตูดิโอเสมือนจริงนะครับแล้วเราก็เอาภาพคอมพิวเตอร์กราฟิกหรือว่าภาพอื่นมาใส่สอดแทรกเข้าไปตรงนั้นนะฮะอันนั้นคือระบบสตูดิโอเสมือนจริงซึ่งก็คือผลิตภัณฑ์ของเราคือ สตูดิโอเสมือนจริงเนี่ยปกติแล้วที่ที่เขามีใช้กันอยู่แล้วในตลาดทั่วไปนะครับก็จะเป็น ระบบที่เรียกว่าเราใช้อุปกรณ์เยอะมากนะมีเซ็นเซอร์มีตัวอุปกรณ์ต่างๆนานาหลายๆชิ้นมาเพื่อทำการสร้างภาพที่มันดูดีขึ้นมาให้นะทีนี้ตัวตัวบริษัทของเราเองเนี่ยมีความเชี่ยวชาญเป็นพิเศษนะทางด้านคอมพิวเตอร์กราฟิกแล้วก็เรื่องของเทคโนโลยีเกี่ยวกับหุ่นยนต์นะเราสามารถเอาความรู้พวกนี้เนี่ยมาช่วยในการทำให้เราสามารถสร้างภาพหรือว่า ผลิตรายการที่ดูดีได้นะโดยที่ลดต้นทุนลงนะจริงๆแล้วระบบสตูดิโอเสมือนจริงเนี่ยมันมีอยู่เยอะแยะมากนะครับของต่างชาติมีเต็มไปหมดเลยแต่ของเราเนี่ยเรารับประกันว่าเราทำได้ของที่คุณภาพดีมากๆนะในขณะที่ต้นทุนเรา หรือขอโทษหมายถึงตัวราคาของเราเนี่ยเราสามารถแข่งขันได้อย่างดีเลยนะครับเราไม่ไม่จำเป็นต้องมีอุปกรณ์ที่มีความซับซ้อนเป็นพิเศษนะทำให้ทำให้เราสามารถสร้างของที่ดีได้นะฮะแล้วก็ปรับเปลี่ยนได้เยอะนะสร้างสร้างผลงานที่ดีได้นะอันนี้จริงๆมันมาจากตัวพื้นฐานของบริษัทของเราที่ ให้ความสำคัญของการลงทุนทางด้านเทคโนโลยีและการวิจัยค่อนข้างเยอะมากตัว Product ของเราเนี่ยมันเป็นระบบสตูดิโอก็จริงนะฮะแต่ว่าตัวสิ่งที่บริษัทเราให้ให้คุณค่าเนี่ยที่ให้ความสำคัญเป็นอันดับหนึ่งเลยคือเรื่องของตัวเทคโนโลยีนะฮะใครก็ตามที่ที่มีความสนใจทางด้านเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยมีความต้องการที่จะพัฒนาเทคโนโลยีให้มันก้าวหน้ามากขึ้นทางด้านเกี่ยวกับ computer vision เกี่ยวกับเทคโนโลยีเกี่ยวกับหุ่นยนต์เกี่ยวกับงานคอมพิวเตอร์กราฟิกต่างๆเนี่ยก็เป็นเป็นเรียกว่าเป็นหัวใจของบริษัทของเรา นะครับแล้วก็ถ้าในตัวของตัว Product เองในใครที่สนใจจะใช้งานสตูดิโอก็ติดต่อเราได้ครับเรื่องแรงบันดาลใจของตัวบริษัทอันนี้ เป็นเรื่องที่ที่ เรียกว่าแก๊งผู้ก่อการเนี่ยคุยกันอยู่เยอะมากว่าเราให้คุณค่าอะไรเรามีเรามี core value คืออะไรในตัวบริษัทของเรา มัน มันคือแรงบันดาลใจที่เป็นที่มาเลยคือเราบอกว่าเอ้เราเป็นคนทำเทคโนโลยีเราควรจะสร้างของใหม่ออกมาได้นะ product ทุกๆชิ้นที่ออกมาจากบริษัทของเราเนี่ยมัน เรียกว่า คือถ้าถ้ามันง่ายจะไม่ทำ เราเน้นที่ว่าเอ้ยมันต้องมีการใช้เทคโนโลยีขั้นสูงขึ้นมาต้องมีการผลิตเทคโนโลยีใหม่ออกมานะนั่นคือแรงบันดาลใจเราเราอยากจะเป็น ตัวอย่างของบริษัทหนึ่งที่บอกว่าเราขอเลือกเลยนะตั้งแต่แรกเลยว่าเราจะไม่ทำอะไรที่เป็นการซื้อมาแล้วขายไป เราต้องเอาของอะไรบางอย่างที่มีอยู่มาเราพัฒนาของใหม่ที่เรา พูดได้เต็มปากว่านี่คือของที่เราสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆใส่เข้าไป นะครับ นี้เราตัวแรงบันดาลใจเนี่ยมันเกิดมาจากการที่ว่าเอ๊ะ เราเห็นคนรุ่นใหม่ ทำไมเขา หลายๆคนเนี่ยจบมาปุ๊บเขาอยากจะทำงานทั่วๆไปเฮ้ยทำไมคุณไม่ออกมาตั้งบริษัทเองล่ะทำไมคุณไม่พยายามสร้างของสิ่งใหม่ๆหรือหรือทำไมบางคน ไม่ได้มีความรู้สึกว่าการทำเทคโนโลยีมันเป็นเรื่องสนุก คือ การผลิตของใหม่ๆเนี่ยโดยตัวมันเองมันมีความสนุกอยู่แล้วเราพยายามที่จะ รักษากลุ่มคนที่มีความต้องการอย่างนั้นไว้ในบริษัทเราให้ได้นะครับแล้วเราก็บอกว่าโอเคถ้างั้นเราก็ต้องเลือกที่จะทำ Product ที่มันสะท้อนสิ่งนี้ออกมาให้มันก็เลยกลายมาเป็น Product ต่างๆที่เราบริษัทเรามีขึ้นมานะครับ นั่นคือแรงบันดาลใจที่เราพยายามทุ่มเททำทุกอย่างให้ให้ ออกมาเป็นอย่างนี้สุดท้ายก็ขอฝากไว้แล้วกันฮะฝากไว้สำหรับคนรุ่นใหม่ทุกท่านนะว่าอยากจะให้เห็นถึงความสำคัญของการพัฒนาแล้วก็สร้างเทคโนโลยีเราอยากให้มีคนมาศึกษามาเรียนรู้มาพัฒนาตัวเองทางด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีนะครับเรื่องของคณิตศาสตร์เรื่องของอะไรเป็นต้นเพื่อ ทำให้เรามีความสามารถในการสร้างผลผลิตใหม่ๆสร้างผลิตภัณฑ์ใหม่ๆที่แข่งขันกับคนอื่นได้เป็นพิเศษครับ